สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Roung สองสี่ channel ก็จะมาคุยเรื่องเล่าซึ่งเป็นประสบการณ์จริงในวัยเบญจเพสนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ กระทู้ของพันทิปด้วยนะคะที่มาเล่าเรื่องสยองขวัญในเรื่องวัยเบญจเพสนะคะ ที่ประสบมาเป็นประสบการณ์ที่เจอมากับตัวจริงเลยนะคะซึ่งเราไม่ขอเอ่ยนามเป็นประสบการณ์ของที่เขาเจอมาจริงๆเลยช่วงอายุ ยี่สิบห้า หรือวัยเบญจเพสตามที่คนโบราณเขาถือกันว่าเป็นเรื่องที่เคราะห์กรรมหนักที่สุดไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทนะคะต้องระวังตัวมากๆกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ก่อนอื่นเราขอบอกก่อนว่าเราเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเพราะไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสก็เลยไม่ค่อยเชื่อค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนนะคะมันเป็นเพียงบางคนบางท่านเท่านั้นที่เจอเจอนะคะวัยเบญจเพสบางคนก็ดีแต่บางคนก็ร้ายเขาถือว่าถ้าในช่วงวัยเบญจเพสนั้นถ้าเจอเจอเรื่องร้ายแรงในชีวิตก็จะไม่ค่อยจะมีความที่จะ เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่จะประสบกับปัญหาเรื่อยไปนะคะส่วนคนที่วัยเบญจเพสจะเจอเจอเรื่องราวที่ดีๆจะมีความสุขจะ เป็นอะไรที่เจริญรุ่งเรืองไปตลอดชีวิตเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอย่างไรก็ตามฟังแล้วก็คิดตามด้วยนะคะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะและเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาก็เชื่อสนิทใจเลยตั้งแต่เจอกับตัวเองก็แบบว่า มีวิญญาณเขาบอกว่าก็เจอวิญญาณมีจริงถ้าเล่าแล้วก็ยังไงก็ลองฟังกันดูนะคะ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าก่อนที่เขาเพิ่งเรียนจบเมื่อปีที่แล้วเขาดรอปเรียนไปสองปีเพราะต้องทำงานเก็บเงินเรียนเองพอจบเขาเลยคิดที่จะเรียนต่อเลยแต่เขาก็จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยพอดีเพื่อนที่จบไปก่อนหน้าเขา ฝากเขาทำงานในโรงโรงแรมนะคะ เขาจบการตลาดทีนี้ตอนสัมภาษณ์งาน พี่ที่สัมภาษณ์เขาบอกว่าหนูอีกไม่กี่วันทำบุญเยอะๆนะหนักจะได้กลายเป็นเบา น้องคนนั้นก็ไม่เชื่อ สมมุติว่าชื่อน้องคนนั้นชื่อว่าน้องหญิงก็แล้วกันนะคะ น้องหญิงก็ไม่ได้เชื่ออะไรแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรด้วยเพราะว่าดีใจที่ได้งาน ส่วนเพื่อนของน้องหญิงนั้นตอนนี้ก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วน้องของเพื่อนของน้องหญิงก็ซื้อคอนโดไว้แถวนี้ด้วยคอนโดปล่อยว่างมานานแล้วไม่มีคนไปอยู่คอนโดกว้างมากสวยด้วยระเบียงมองเห็นวิวทะเลสวยมากๆเพื่อนของน้องหญิงบอกให้น้องหญิงไปอยู่ได้เลยไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้แต่น้องหญิงบอกว่าไม่ได้ แกต้องรับเงินเดี๋ยวเราเช่าแกอยู่ละกันตกลงกันไว้แบบนี้ แล้วก็น้องหญิงก็จัดการขนของเข้ามาอยู่เลยอีกวันจัดของตั้งแต่เช้าจนค่ำรู้สึกเพลียมากๆก็เลยของีบสักพักแล้วค่อยมาจัดต่อตอนนั้นเวลาสองทุ่มกว่าๆเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นน้องหญิงได้ยินเสียงคนคุยกันข้างๆรู้สึกได้ว่าที่นอนยวบลงเหมือนมีคนมานั่งหรือมานอน แต่น้องหญิงขยับตัวไม่ได้จะพูดก็ทำไม่ได้ค่ะเสียงที่เป็นเป็นเสียงของผู้ชายพูดเป็นภาษาอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าไม่ใช่ภาษาไทยแน่ๆคุยกันหลายคนความรู้สึกมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสักพักก็ได้ยินเสียงหัวเราะหัวเราะดังมากๆข้างหูน้องหญิงและพูดใส่หูน้องหญิงว่า มีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้วมาสนุกด้วยกันสิคนที่แล้วเล่นด้วยไม่สนุกเลยแล้วก็หัวเราะด้วยคนที่พูดข้างหูน้องหญิงเป็นเสียงผู้หญิงค่ะแต่พูดออกมาเป็นภาษาไทย ตอนนั้นน้องหญิง ก็พยายามขยับก็ขยับไม่ได้สักพักเสียงเงียบไป น้องหญิงหลุดเลยค่ะขยับตัวได้ แล้วก็ลุกขึ้นมารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากๆเหมือนสู้กับอะไรสักอย่างมาก็มองไปรอบๆห้องไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างปกติก็จัดของต่อไปเก็บกวาดที่อยู่ที่เปลอะฝุ่นแล้วน้องหญิงก็เจอกระดาษแผ่นหนึ่งเป็นชิ้นกลางๆไม่เล็กมาก วางอยู่ตรงโต๊ะเขียนหนังสือในห้องนอนน้องหญิงตกใจมากในนั้นเขียนว่า มีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้วมาสนุกด้วยกันสิ คนที่แล้วเล่นด้วยไม่สนุกเลย คือเหมือนกับว่าที่น้องหญิงฝันก็พยายามคิดใครเข้ามาในห้องเราหรือเปล่าแม่บ้านหรือเปล่าหรือใครแกล้ง เพื่อนเราบินกลับมาหรือเปล่าคือพยายามคิดไปต่างๆนานาหาเหตุผลมาวิเคราะห์ด้วย ยังไม่เชื่อว่าเป็นผี น้องหญิงเลยโทรไปหาเพื่อนที่ต่างประเทศ เพื่อนบอกว่าไม่ได้บินกลับเพราะช่วงนี้ทำงานเก็บเงิน น้องหญิงก็อ้าวแล้วใครล่ะคือก็พยายามคิดว่า น้องหญิงคิดมากไปเองอาจจะติดมาจากหอเก่า น้องหญิงก็ได้ ก็เลยไม่คิดอะไรแล้วตอนนั้นก็มาอาบน้ำเพราะเหนื่อยเพลียจัด เพราะว่าทำความสะอาดห้องตอนอาบน้ำก็มีคนมาเคาะประตูห้องน้ำ น้องหญิงก็ปกติลืมตัวว่าอยู่คนเดียวตะโกนไปว่าใครคะรอแป๊บหนึ่งอาบน้ำอยู่อาบไปสักพักก็เคาะประตูอีก น้องหญิงก็กำลังจะไปเปิดแต่มานึกขึ้นได้ว่า นี่ห้องของเราอยู่คนเดียวมีแค่เรากับเพื่อนที่ฝากงานให้เราที่มีกุญแจ แล้วคนอื่นเข้ามาได้ไง คือตอนนี้ที่กลัวนี่ไม่ได้กลัว ผีนะคะแต่ว่ากลัวโจร ไม่ได้นึกถึงผีเลย แล้วน้องหญิงก็ปิดฝักบัวนิ่งๆเงียบๆคอยฟังเสียงอีกครั้งทีนี้เป็นเสียงขูดประตูค่ะ ขูดแบบเหมือนกับเอาเล็บขูดใจก็กลัว นึกถึง นึกถึงบางสิ่งบางอย่างก็เลยตะโกนถามไปว่า ใครมาเล่นนะไม่งั้นจะโทรแจ้งตำรวจ เสียงตอบกลับมาเป็นเสียงหัวเราะค่ะหัวเราะแบบดังๆมากๆแล้วเสียงน่ากลัวมาก น้องหญิงไม่คิดไม่ฝันจะเจอสิ่งที่เขาเรียกกันว่าผีตอนนั้นสั่นไปหมดค่ะสวดมนต์ก็ผิดๆถูกๆเสียงขูดประตูกับเสียงหัวเราะก็ไม่หยุด น้องหญิงแบบเริ่มไม่ไหวแล้ว เลยคิดด่าไปว่า จะหยุดไหมถ้าไม่หยุด กูจะแช่งไม่ให้ไปขุดไปเกิดกูไม่สนุกกับ ขอโทษนะคะคำพูดหยาบมึงแล้วนะกูไปทำอะไรให้ไม่อยากได้อะไรก็บอกกันดีๆไม่ใช่มาหลอกกันแบบนี้ สักพักเสียงหายเงียบสนิทเลยค่ะน้องหญิงเลยเปิดประตูออกไปไม่มีอะไรหยิบพระมาวางไว้หัวนอนไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นอนนอนได้สักพักก็มาอีกแล้วเสียงเคาะริมระเบียงเคาะปึกปัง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 แล้วเปลี่ยนเป็นขูดกระจกขูดจนรู้สึกเสียวฟันมากๆเอ่อน้องหญิงแบบง่วงบวกด้วยโมโหหนัก น้องหญิงก็เดินไปกระชากผ้าม่านให้เปิดออกด้วยอารมณ์แบบครูไม่ไหวแล้วจะหลอกเหี้ยอะไรกันนักพอเปิดมาถึงกับทรุดเลยค่ะเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งขอบระเบียงแขว่งขาและหัวเราะก่อนที่จะกระโดดลงไปภาพนั้นทำให้น้องหญิงช็อกถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลคือเห็นเป็นภาพนั้นแล้วสลบไปเพื่อนเห็นว่าโทรหาแล้ว น้องหญิงไม่รับสายก็เลยมาหาที่คอนโดเจอ น้องหญิงนอนอยู่ข้างเตียงก็เลยพาส่งโรงพยาบาลน้องหญิงเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเราก็บอกว่าเราคิดมากหรือเปล่าคือเข้าใจนะคะว่าเรื่องแบบนี้พิสูจน์ยากหลักฐานเขาไม่มีมันเป็นวิญญาณจะให้ไปหาอะไรให้ดูก่อนน้องหญิงออกจากโรงพยาบาล น้องหญิงก็ให้เพื่อนพาไปถวายสังฆทานเพราะเป็นวันเกิด แล้วก็บวกกับเรื่องที่เจอเมื่อคืนเลยรู้สึกแย่มากๆพอเข้าไปถึงหลวงพ่อบอกว่า ดีนะเมื่อคืนโยมยังรอดมาได้เพราะโยมมีบุญพ่อแม่คุ้มครองเขาเลยได้แค่หลอกให้เรากลัวหลวงพ่อท่านบอกเอ่อน้องหญิงว่า น้องหญิงวัยเบญจเพสแล้วปีนี้ดวงตกมากๆตกแบบชะตาขาดได้เลยให้มันทำบุญเยอะๆน้องหญิงก็บอกว่าเขาจะเอาอะไรจากหนูคะหลวงพ่อบอกว่าวัยเบญจเพสคือวัยที่ช่วงที่มีเคราะห์กรรมชาติที่แล้วจะถาโถมเป็นช่วงชดใช้กรรมที่เคยทำมาบวกกับว่าน้องหญิงดวงตกบางคนจะไปทางเจ็บตัวหรืออุบัติเหตุบางคนจะสื่อหรือเห็นวิญญาณได้น้องหญิงเป็นอย่างหลังช่วงดวงตกพูดผีต้องหาคนคล้ายๆตัวตายตัวแทนมองพวกเขาเห็นสื่อได้บวกกับว่าดวงของน้องหญิงตกสุดๆพระท่านบอกว่าจะเห็นอย่างที่คนอื่นเขาไม่เห็นทำอะไรก็ซวยพระท่านให้รดน้ำมนต์ ก็ไปรดที่ห้องแล้วให้เรากินก่อนเราจะกลับพระท่านเดินตามแล้วพูดว่าโยมอาตมาขอบิณฑบาตนะอย่าทำบาปเลยเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้โยมก็อย่าจงอย่าจองเวรเขาแล้วพระท่านหันมาพูดกับน้องหญิงว่าโยมเขาไม่ยอมไปนะเขาเอาถึงตายก็กลัวสิคะท่านพูดขนาดนั้นท่านเลยบอกให้ดื่มซะดื่มน้ำมนต์ที่ให้ไปแล้วท่านก็เดินไปสวดสวดแถวแถวรถของน้องหญิงแล้วบอกน้องหญิงว่าขับระวังระวังนะไม่ต้องห่วงโยมถึงบ้านปลอดภัยแน่น้องหญิงก็กลับท่านลาท่านกลับบ้านคืนนั้น น้องหญิงขอให้เพื่อนน้องหญิงมานอนด้วยคือไม่กล้านอนคนเดียวตอนจะกลับห้องน้องหญิงไปซื้อของที่ตลาดมีอยู่ๆมีน้องคนหนึ่งมาดึงมือน้องหญิงแล้วบอกน้องหญิงว่าแม่ผมเรียกให้ไปหาหน่อยน้องหญิงก็ถามว่าแม่น้องใครคะน้องบอกว่าเป็นหมอดูเพื่อนน้องหญิงก็บอกลองลองดูเราก็เลยเดินกันไปค่ะยังไม่ทันนั่งป้าก็พูดขึ้นว่า มึงตามเขามาทำไมไปอยู่ในที่ที่ของมึง เอ่อขอโทษนะคะที่พูดจาไม่สุภาพ เราก็หันไปมองคือป้าพูดกับใครตรงนั้นไม่มีใครนะคะมีแค่น้องหญิงกับเพื่อนแล้วก็น้องผู้ชายที่มาเรียกเรา ป้าหมอบอกน้องหญิงว่าดวงน้องหญิงตกมากไปไหนก็จะมีแต่วิญญาณตามคือวิญญาณมีทุกที่ค่ะ น้องหญิงไปจุดที่มีวิญญาณเขาก็จะตามมาเพราะเขาเห็น ดวงของน้องหญิงเป็นดวงตกแล้วก็เลยถามป้าหมอว่าหนูต้องทำยังไงเขาต้องการอะไรป้าหมอบอกเขาจะเอาหนูไปแทนพวกเขา น้องหญิงก็เริ่มกลัวคือกว่าจะพ้นปีไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยป้าหมอบอกให้น้องหญิงไปต่อดวงชะตาและทำบุญซะแล้วป้าหมอให้เหรียญ มาเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญรห้ารัชกาลที่ห้าให้น้องหญิงพกติดตัวไว้แล้วหมั่นบูชาท่าน ป้าหมอไม่เอาเงินสักบาทเดียวนะคะ แถมยังบอกวิธีให้อีกเอ่อน้องหญิงก็ไหว้ป้าหมอแล้วก็กลับห้องกันขณะขับรถได้ยินเสียงเคาะ เคาะหลังรถน้องหญิงก็เลยหันไปมองหน้ากันแบบใครใครเคาะ เราก็เลยหยิบเหรียญยกมือขึ้นไหว้และพูดว่าช่วยปกป้องคุ้มครองพวกหนูให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงอย่าให้ภูตผีปีศาจตัวใดมาทำอันตรายพวกหนูได้ด้วยเถิดพอพวกเราพูดจบมาเป็นเสียงกรี๊ดค่ะกรี๊ดร้องดังมากแล้วก็หายไปเลยทุกคนอึ้งค่ะแบบไม่น่าเชื่อท่านช่วยได้จริงๆนี่ก็คือประสบการณ์ของน้องหญิงที่เป็นประสบการณ์ที่พบเจอมาในวัยเบญจเพสก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันทุกคนมันเป็นดวงจังหวะของคนที่ดวงตกด้วยประกอบด้วยนะคะบางคนก็ดวงดีมีวาสนามีบุญวาสนาก็อาจจะไม่เจอเจอก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ